สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้นะคะกามาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มาพบมาพ้อกันนะคะ ทางช่อง YouTube บุญนำโชคอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนซองก็ยังมีแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้มาฝากอีกเช่นเคยค่ะ ยังเหลืออีก 3 สำนักเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็คือแนวทางของเซียนโคราชนะคะ พ่อเซียนสองห้อง และก็พ่อขอนแก่นนะคะ ทีดีทีเด็ดอีก 3 สำนักของเรานะคะ จังใดก่อนที่เราสิเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะ ไผเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเซียนซองก็ฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้ว ท่านไหนยังไม่กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งนะคะ ก็ฝากกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะคะ ไปเบิ่งกันดีกว่าว่า 3 สำนักนะคะ เพิ่นจะมีทีเด็ดอีหยังมาฝากเฮา ไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ ในส่วนแนวทางลาวพัฒนานะคะ หลังจากที่เซียนซองได้ลงไป 2 คลิปก่อนหน้านะคะ 4 สำนักแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางของผู้เฒ่านำโชคเนาะ แยกเป็นคลิปบทสัมภาษณ์นะคะ 1 คลิปนะคะ แล้วก็คลิปถัดมานะคะ ล่าสุดก็คือแนวทางนะคะ ของปู่ซุ่มเงียบ อ.ม่วงหวานนะคะ แล้วก็มีลาวปริศนานะคะ มัดรวมให้ 3 สำนักคลิปก่อนหน้านะคะ จังใดผู้ใดยังบ่เบิ่งยังบ่เห็นกะฝากเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเอาแนวทางตัวเลขนำแน่ แต่ละสำนักกะพลาดบ่ได้คือกัน คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ครบเนาะ มาที่นี่คลิปนี้นะคะ เฮาก็ยังเหลือทีเด็ดของเฮาอีก 3 สำนักค่ะ บอกเลยว่าวันนี้ลาวพัฒนาจัดเต็มนะคะ พามาทวงคืนนะคะ ทุนมื้อวานนี้คุณพ่อคุณแม่ หลังจากรัฐบาลไทยเฮ็ดเส้นเฮาหลายแล้ว มาเบิ่งเลขลาวดีกว่านะคะ ให้เฮาได้ลุ้น ให้เฮาได้เอาทุนคืนนะคะ แต่ว่ากะจักสิได้ทุนคืนหรือแม่นสิเป็นจั่งใดนะคะ <laughs> ก็บ่รู้คือกันนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะ 2 ทุ่มครึ่งของวันนี้เนาะ ตอนนี้นะคะก็ยังมาอยู่กับบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาคือเก่า คุณพ่อคุณแม่ มาเบิ่งข้าวซั้นดิ สิเป็นจั่งใด ทางอื่นมันคือฝนตกคักแท้ น้ำจนท่วมข้าวนะคะ บางพื้นที่เนาะ ฝนตกคักแน่นะคะ บ้านเซียนซองแห้งขินยินอยู่นะคะ ข้าวก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่ายังบ่มีน้ำขังอยู่ คุณพ่อคุณแม่เฮ็ดจั่งใดดี หรือสิไปจุดบั้งไฟขอฝนจั่งซั้นบ่ คือโพดคือโพแท้ซั้นดิ มื้อนี้ไคแน่นะคะ มีลมแน่ พอให้ได้เย็นอยู่ แต่ว่าหั้งแดดก็แฮงคือกันนะคะ สังเกตเบิ่งก้อนฟ้าก้อนเมฆนี่ทรงดำๆ หือมื้อแลงสิตกมาใส่ก็บ่จักเนาะ เว้าแนวอื่นไปแล้วบาดนี้ติ FC ว่า เอาตัวเลขมาให้เบิ่งซะเถาะมื้อนี้ตอนนี้นี่มันสวยมันค่ำแล้วดิมันสิบ่ทันเวลาแล้วว่าซั่นยังได้อยู่คุณพ่อคุณแม่เลขลาวออก 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ตอนนี้เซียนซองถ่ายคลิปอยู่เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆว่า FC จะเห็นคลิปก็จะประมาณบ่าย 2นะคะ ก็ทันอยู่เนาะแล้วก็ฝากหน่อยแล้วกันถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่คิดว่าเลขลาวจะเป็นตะออกตัวไหนนะคะ เลขอะไรเป็นตะคือนะคะ คอมเมนต์มาบอกเซียนซองหน่อยก็แล้วกันนะคะสิได้เอาไปหยิบไปจับ เอาทุนเลขรัฐบาลให้เมื่อวานขึ้นในสันถอโอ้ยซื้อไทยย่ำใดเสียดไปเสียดมาผิดเทละแต้มเดียวเงิดไหลเกือบแม่นได้3ตัวที่งวดวังหันนี่มีแต่เกือบนะคะ3งวดแล้วนะ <laughs> อ่ะมื้อแรกนี่นะคะ มาถือเลขลาวไปพร้อมๆกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ มาเบิงแนวทางแรกของคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะเซียนสองขออนุญาตเปิดแนวทางแรกนะคะ ก็คือแนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนสองห้องค่ะ นี่แผนกล้องลงไปข้างล่างนะคะ ให้เห็นชัดๆกันนะคะ เลขลาววันนี้นะคะของพ่อเซียนสองห้องนะคะ ย้ำอีกทีว่าคลิปนี้คือเลขลาวนะคะอย่าสับสนเด้อคุณพ่อคุณแม่เพราะอีหยังติบ่ FC รอคอยรัฐบาลไทยพ่อเซียนสองห้องแห้ง แตก3โตพุ่นนะคุณพ่อคุณแม่คะได้ถามพ่อไปแล้วนะคะ ในส่วนเลขไทยพรุ่งนี้จัดให้ว่าสั่นขอคัดเน้นก่อนขอคำนวณให้เต็มที่ก่อนว่าสั่นมืออื่นได้หูตองวดแท้อะติดตามไว้ให้ดีๆนะคะ มืออื่นพอส่งมาเส้นซองจะนำเสนอให้ FC ได้เบิ่งกันเนาะวันนี้เอาลาวพัฒนาไปลุ้นกันก่อนนะคะ แนวทางลาววันนี้ของพ่อเซียนสองห้อง เด่นวิ่งรูดนะคะให้มาก็คือเลข 8 กับเลข 9 ค่ะ พ่อเซียนสองห้องบอกว่าเด่นพิเศษเด่นแห้งคือเลข 8 เด้อว่าซั่นเด้ จับ3ตัวมาฝาก FC 1 หางแค้นๆนะคะ 298 ค่ะ พร้อมจับคู่มาในมือนี้ก็มี 78 98 28 92 97 27 ค่ะ และกะทาเลขล่างมือแรงสีเบิ่นก็คือสีบ่หนีพ้น88 กับ 99 ดอกเซียนซองว่าซั่นพ่อเซียนสองห้องว่า แล้วถ้าสิถามว่ามื้อนี้นะคะพ่อเซียนสองห้องมีเลขชอบพิเศษบ่มีนะคะ ชอบส่วนตัวเด่นพิเศษก็คือเลขติด 8 เนาะ78 98 แล้วก็ 28 ค่ะ นี่คือแนวทางวันนี้ของพ่อเซียนสองห้องนะคะ แคปหน้าจอไว้ก่อนค่ะ อย่าฝ่าวตัดสินใจนะคะ รอสักครู่นะคะ ยังเหลืออีก 2 สำนักนะคะ แคปหน้าจอไว้ก่อนค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ โอเคเนาะ ไปต่อนะคะสำนักที่2นะคะทีดีทีเด็ดอีกหนึ่งแนวทางของเรานะคะ ก็คือแนวทางของเซียนโคราชค่ะ เผลอบ่ได้คือกันนะคะเซียนโคราชก็ได้ นี่ เลขลาววันนี้ของเซียนโคราชนะคะ เด่นวิ่งรูดฟันไปที่2กับ3ค่ะ ไผมักเมยมักแลนจัดโหลดเลข2กับเลข3นะคะ หลักร้อยลาวนะคะเซียนโคราชให้มาก็จะมีเลข6เลข7แล้วก็เลข9นะคะหามีผู้อยากจับเลข3ตัวเองเนาะ จับคู่มาในวันนี้นะคะก็มี96ค่ะ97 47 49 24 25 34 35ค่ะ ตัวกันวันนี้3หางนะคะกันไปที่07 06แล้วก็62ค่ะ ถ้าถามว่ามือนี้นะคะเซียนโคราชเน้นตัวใดพิเศษบ่นะคะเน้นมาให้ทั้งหมด4หางแค่นๆนะคะเน้นไปที่เลข96 97 24และก็25นะคะคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่เซียนโคราชนะคะชอบส่วนตัวเน้นพิเศษนะคะมักแห้งกว่าหมู่เนาะ แล้วก็มีฝากเลข3ตัวมาด้วยนะคะเซียนโคราชฝากมา4หางด้วยกันค่ะ724 725 924แล้วก็925ค่ะ แล้วก็มีฝากเลข4ตัวมาด้วย2หางนะคะ9724แล้วก็9734นั่นเองค่ะ นี่คือแนวทางวันนี้นะคะลาวพัฒนาของเซียนโคราชนะคะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะแคปเจอร์ค่ะ โอเคแล้วเนาะ มาถึงสำนักที่3นะคะปิดท้ายกันที่แนวทางของพ่อขอนแก่นค่ะ เลขลาวมือนี้ของพ่อขอนแก่นกับงามอยู่คุณพ่อคุณแม่แต่ว่ากับแปลกๆแน่จากหน่อยนะคะ นี่ ลาวพัฒนาวันนี้ของพ่อขอนแก่นนะคะเด่นวิ่งรูดให้มาคือเลข2กับเลข1ค่ะ แต่ถ้าจะให้ฟันเม็ดเดียวเด่นพิเศษคือเลข2นะคะ จับคู่มานะคะก็มี18 19 12 28 29 89ค่ะ กันเบิ้ลหน่อยนะคะกันไปที่22แล้วก็11นะคะแล้วก็พ่อขอนแก่นนะคะมีฝากเลข3ตัวมาด้วย1หาง ฝากมาในวันนี้นะคะ918ค่ะ ส่วนโตนะคะพ่อขอนแก่นมักแห้งนะคะไปที่เลข18 19แล้วก็12นะคะ FC ก็จะงงอยู่ดอกเอาคือเด่นเลขวิ่งไป2แต่ว่าคือวงกลมเลขจับคู่ติด1นะคะเพราะว่า ตามสูตรคำนวณนะคะ เลขเด่นมื้อนี้คือเลข 2 แต่ว่าถ้าส่วนตัวของพ่อเอง พ่อมักเลขติด 1 มากกว่าว่าซั่น 18 19 12 เด้อว่าซั่นเด้ชอบส่วนตัวของเจ้าของแนวทางเจ้าของตัวเลขนั่นเองนะคะ นี่ก็คือที่มาที่ไปที่ไปที่มานะคะ ของตัวเน้นวันนี้ของพ่อขอนแก่นค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ โอเคแล้วเนาะ ครบถ้วนกระบวนการแล้วดิบาทที่นี่นะคะ แนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ของช่องบุญนำโชคนะคะเซียนซองเอามานำเสนอ รวมทั้งหมดนะคะ 3 คลิปค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะมีของพ่อผู้เฒ่านำโชคนะคะ ปูซุ่มเงียบ อม่วงหวานนะคะลาวปริศนาเซียนโคราชเซียนสองห้องพ่อขอนแก่นรวมทั้งหมด 7 สำนักด้วยกันนะคะ ดูให้ครบวิเคราะห์ให้ถูกนะคะ เบิงดีๆ พิจารณาเบิงนะคะ ว่าตัวใดมาแรงตัวใดเป็นตะคือเป็นตะผ้าเฮาโชคเฮาหมานนะคะจังใดมื้อแลงนี้ไผลงทุนไว้เซียนซองก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคน สมดังปรารถนาเฮงเฮงรวยรวยนะคะ แลงนี้รวยรับทรัพย์กันทุกผู้ทุกคนเด้อคุณพ่อคุณแม่คะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้เลขลาว 2 ทุ่มครึ่งให้ได้เฮนะคะ ขอจบไว้แค่นี้ หลังจากนี้จะเป็นในส่วนแนวทางต่องวดของรัฐบาลไทย ฝากทุกท่านทุกคนติดตามคลิปถัดไปนำแน่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ